สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับช่อง AE art channel นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาปั้นงานปั้นแบบนูนสูงกันค่ะ มาชมกันเลยค่ะ งานปั้นแบบนูนสูงนะคะ ก็จะหมายถึงการปั้นที่มีแผ่นรองรับนะคะ แล้วก็มีส่วนที่นูนสูงขึ้นนะคะ มากกว่าการปั้นแบบนูนต่ำนะคะ การปั้นแบบนูนสูงนะคะ จะทำให้เกิดความงามนะคะ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านข้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะปั้นเป็นรูปดอกไม้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรานะคะจะใช้แผ่นรองรับนะคะ จะใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ด เป็นกระดาษแข็งหรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ ตามที่เด็กๆต้องการได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปูดินน้ำมันลงไปบนแผ่นรองรับค่ะ วันนี้เราปูดินน้ำมันบนแผ่นรองรับเป็นสีน้ำเงินนะคะ เมื่อปูสีน้ำเงินเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะปูสีน้ำเงินเข้มนะคะ ลงไปซ้อนไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ เมื่อเราเกลี่ยได้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะแต้มด้วยสีขาวเพียงแค่เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยให้มันมีความกลืนเข้าหากันค่ะ ต่อไปนะคะเราจะใช้ดินน้ำมันสีแดงค่ะ เราจะทำด้วยกันนะคะ 6 กลีบนะคะ เราจะแบ่งดินน้ำมันเป็น 6 ก้อนเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ปั้นเป็นวงกลมนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำเป็นรูปทรงวงรีแบบนี้นะคะ ให้ปลายแหลมนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะเราจะใช้ดินสอนะคะในการกดลงไปนะคะ เราจะกดด้านล่างนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนะคะ คอยจับกลีบไว้นะคะ กดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้มือนะคะในการทำให้เป็นกลีบนะคะ ค่อยๆจัดรูปทรงนะคะ ให้ได้ตามที่ต้องการได้เลย ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะของกลีบก็จะมีความหนานะคะ เพราะว่าเป็นงานปั้นแบบนูนสูงนะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้ง 6 กลีบเลยนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะ หรือว่าจะใช้อุปกรณ์อย่างอื่นก็ได้นะคะ ในการทำให้เกิดร่องรอยแบบนี้นะคะ กดลงไปเพื่อให้เกิดร่องรอยนะคะ เป็นกลีบของดอกไม้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะปั้นสีแดงนะคะ เป็นเกสรนะคะ แล้วคราวนี้นะคะ เพื่อเป็นการกะให้มันพอดีนะคะ เราจะใช้กลีบดอกนะคะ วางเรียงกันนะคะ ถ้าเกสรนะคะมีขนาดที่ยังเล็กเกินไปนะคะ เราก็เพิ่มดินน้ำมันนะคะ แล้วก็กดให้แบนมากยิ่งขึ้นแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เกสรที่พอดีกับดอกไม้ รอบๆนะคะ เมื่อเราได้เกสรแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะแปะลงไปบนแผ่นรองรับนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาทำเกสรที่อยู่ด้านในนะคะ เราจะใช้เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วเราก็กลิ้งขึ้นกลิ้งลงนะคะ เราจะกลิ้งขึ้นกลิ้งลงแบบนี้นะคะ ให้มันเป็นเส้นนะคะ ยาวๆเลยนะคะ เมื่อได้เป็นเส้นตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะพันไปรอบๆของเกสรได้เลยนะคะ เมื่อเราพันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะติดดอกไม้รอบๆเกสรแบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆติดลงไปนะคะ แต่เราจะไม่กดลงไปให้ติดกับพื้นหลังไปเลยทีเดียวนะคะ เราจะให้ส่วนของกลีบเนี่ย นูนขึ้นมาจากพื้นหลังนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่านะคะ กลีบของดอกไม้นะคะ จะนูนขึ้นมาจากพื้นหลังนะคะ ลองเปรียบเทียบง่ายๆกับ งานชิ้นนี้นะคะ งานชิ้นนี้เป็นงานปั้นแบบนูนต่ำนะคะ เราก็จะกดไปแบนเลยนะคะ เราจะดู เห็นได้ชัดเจนนะคะ จากลักษณะของดินน้ำมันที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าเป็นนูนสูงเนี่ยจะสูงขึ้นจากพื้นหลังเยอะนะคะ ต่อไปเราจะติดสีชมพูเล็กๆค่ะ เป็นเกสรที่อยู่ตรงกลางนะคะ ดอกไม้ต่อไปนะคะ เราจะปั้นเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูเข้มนะคะ เราก็ทำแบบเดิมนะคะ แต่ดอกนี้นะคะอาจจะมีขนาดที่เล็กลงหรือใหญ่ขึ้นนะคะ เด็กๆสามารถ สร้างสรรค์ได้เลยนะคะ เมื่อเราทำกลีบดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ดอกไม้ดอกนี้ก็จะมีขนาดที่เล็กลงไปค่ะ เราก็ติดลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นติดดอกไม้ไปรอบๆของเกสรได้เลยนะคะ ดอกไม้ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นดอกเล็กๆนะคะ เมื่อเราติดดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใช้สีเขียวนะคะ ปั้นยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดนะคะเพื่อเป็นก้านของดอกไม้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำเป็นใบไม้นะคะ ลักษณะนะคะก็จะคล้ายๆกับกลีบดอกไม้นะคะ แต่เราจะใช้วิธีการกดแบนลงไปนะคะ จะไม่ได้ใช้ดินสอเหมือนเดิมแล้วนะคะ เมื่อเรากดแบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะ ในการกดให้เกิดร่องรอยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ติดลงไปตามต้องการได้เลยนะคะ เมื่อติดลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาตกแต่งนะคะ อาจจะใส่เป็นพระอาทิตย์นะคะ หรือว่าเป็นก้อนเมฆนะคะ แต่เราจะแบ่งดินน้ำมันให้เยอะขึ้นนะคะ เพื่อทำให้มันมีความสูงมากกว่างานปั้นแบบนูนต่ำนะคะ ส่วนพระอาทิตย์เนี่ย แทนที่เราจะเป็นวงกลมกดแบนนะคะ เราก็อาจจะเป็นแบบวงกลมจริงๆ แล้วก็ใช้แค่ครึ่งเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังใช้ อุปกรณ์นะคะ ก็คือปลายของปากกานะคะ ในการเกลี่ยให้มีพื้นผิวที่แตกต่างกันไปนะคะ เป็นก้อนเมฆนะคะ ใส่สีฟ้ากับสีขาวนะคะ แล้วก็เกลี่ย แบบนี้นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปั้นดอกไม้แบบนูนสูงนะคะ เรามาทวนกันอีกสักครั้งนะคะ ตอนแรกนะคะเราจะปั้นนะคะลงไปบนแผ่นรองรับนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะปั้นส่วนต่างๆของดอกไม้นะคะ แล้วก็นำมาติดทีละส่วนนะคะ เริ่มจากเกสรกลีบดอกนะคะ แล้วก็ก้านแล้วก็ใบนะคะ เราสามารถใช้เครื่องมือต่างๆนะคะ ค่อยๆเกลี่ยตกแต่งทำพื้นผิวนะคะ เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลักษณะของชิ้นงานนะคะ เราจะเปรียบเทียบให้ดูถึงความแตกต่างนะคะ ระหว่างงานปั้นแบบนูนสูง กับงานปั้นแบบนูนต่ำนะคะ สังเกตลักษณะของใบไม้นะคะ ก็จะนูนขึ้นมาจากแผ่นหลังนะคะ กลีบดอกไม้นะคะ ส่วนนูนต่ำเนี่ยสังเกตจากใบไม้นะคะ ใบไม้ก็จะติดลงไปนะคะ จะนูนขึ้นมาเพียงเล็กน้อยนะคะ เด็กๆลองปั้นดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ